สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำผีเสื้อนะคะจากลวดกำมะหยี่ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีลวดกำมะหยี่ค่ะจำนวนสองเส้นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะว่าจะเลือกสีอะไรนะคะ เราลองมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะให้นำลวดกำมะหยี่เส้นใดเส้นหนึ่งที่เพื่อนๆชอบนะคะที่จะทำเป็นอดอกผีเสื้อนะคะ ให้หยิบมาค่ะ จากนั้นนะคะนำมาไขว้กันในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆหมุนนะคะ หมุน เพื่อเป็นการล็อกให้มันอยู่นะคะ เมื่อเพื่อนๆหมุนเสร็จแล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ กะ กะระยะในการทำปีกของผีเสื้อเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้ปีกข้างบนแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกะระยะในปีกข้างล่างค่ะ อันนี้ที่เหลือนะคะ ให้เพื่อนๆดันขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำลวดกำมะหยี่ที่เราเตรียมไว้อีกเส้นหนึ่งมา มาคล้องกับผีเสื้อนะคะ เพื่อเป็นการรัดปีกของผีเสื้อค่ะ เมื่อเพื่อนๆรัดปีกของผีเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ จัด จัดด้ามถือของผีเสื้อให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ต้องมาจัดทรงในเรื่องของปีกผีเสื้อให้เรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆผีเสื้อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย